อีกหนึ่งจุดตึงเครียดของโลกก็คือที่ภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับวันนี้รัฐบาลสหรัฐได้แสดงความกังวลต่อกรณีที่เลบานอนกล่าวหาอิสราเอลว่าใช้ฟอสฟอรัสขาวในการโจมตีแต่กองทัพอิสราเอลยังคงยืนยันครับว่าปฏิบัติการของกองทัพสอดคล้องตามกฎหมายระหว่างประเทศขณะที่การปะทะกันในพื้นที่ทางตอนเหนือและตอนใต้ของกาซายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ กองทัพอิสราเอลเผยภาพกำลังพลเปิดปฏิบัติการโจมตีในเมืองจาบาเลียทางตอนเหนือของกาซา นอกจากนี้ยังเผยแพร่คลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นการค้นพบสถานที่ฝึกและคลังเก็บ
פה בקומת קרקע מסגד רגיל,
อาวุธในมัสยิดแห่งหนึ่ง
לא מצאנו יותר מדי.
ทหารในคลิป
לקומה השלישית,
วิดีโอนี้ระบุว่าชั้นล่างเป็นศาสนสถานตามปกติแต่ชั้น
איפה שנכנסנו פה לחדרים,
2 และ 3 มีห้องที่
מצאנו ממש כאן
ใช้ฝึก RPG
מרחב אימונים של הארגון,
มีอาวุธจำนวนมาก
נשקים,
ซึ่งบางส่วน บรรจุอยู่ในถุงของสำนักงานบรรเทา
מחשב עם תוכנית אימונים, ממקרן,
ทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์
כדי לעשות כל מיני סיטואציות.
นอกจากนี้ก็ยังพบคอมพิวเตอร์โปรเจคเตอร์อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิด
מצאנו מעבדת מטענים,
อื่นๆ
ממש מאלף ועד תו.
รวมถึงสถานที่ประกอบวัตถุระเบิด ขณะที่แสงจากพลุแฟร์ยังคงปรากฏเหนือน่านฟ้าของกาซาตลอดทั้งคืนนะครับจนมองเห็นได้ในระยะไกลจากเมืองทางตอนใต้ของอิสราเอลสะท้อนให้เห็นว่าสงครามยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ด้านกองพันอัลคัสซามกลุ่มติดอาวุธในสังกัดกลุ่มฮามาสได้เผยภาพการปะทะและยิงโจมตีทหารอิสราเอลในเมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซา ท่ามกลางการต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างอิสราเอลกับฮามาสคณะผู้แทนของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งเดินทางเยือนจุดผ่านแดนราฟาฝั่งประเทศอียิปต์ระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นโศกนาฏกรรมที่ยืดเยื้อยาวนานเกินไปซึ่งคณะมนตรีความมั่นคงถือว่าสันติภาพและความมั่นคงเป็นความรับผิดชอบอันดับแรกโดยความเคลื่อนไหวในครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนที่สมัชชาใหญ่สหประชาชาติจะเปิดการประชุมฉุกเฉินเพื่อลงมติหยุดยิงในกาซา
This is really a tragedy, and it has been too long. We have suffered too much. So for the Security Council, definitely to maintain peace and security is our primary responsibility. And we have tried very hard. And of course, we need to do more.
אנחנו פועלים בצורה אחת ברורה,
โฆษกของกองทัพอิสราเอลได้แถลงถึงกรณีที่มีการอ้างว่ากองทัพใช้ฟอสฟอรัส
באופן חוקי ועל פי הדין הבינלאומי. כך אנחנו פועלים, כך אנחנו מפעילים את הכוח.
ขาวในปฏิบัติการ โจมตีทางตอนใต้ของเลบานอนโดยระบุว่ากองทัพอิสราเอลปฏิบัติงานตามแนวทางที่ชัดเจนคือยึดมั่นความถูกต้องตามกฎหมายรวมถึงกฎหมายระหว่างประเทศเนื่องจากเป็นแนวทางของกองทัพทั้งในปฏิบัติการทางตอนเหนือและตอนใต้และเป็นสิ่งที่จะยึดมั่นต่อไป
סיפור של הזרחן שהופעל בלבנון. אנחנו פועלים בצורה אחת ברורה, באופן חוקי ועל פי הדין הבינלאומי. כך אנחנו פועלים, כך אנחנו מפעילים את הכוח גם בצפון וגם בדרום, וכך נמשיך לפעול.
ก่อนหน้านี้หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์รายงานการพบหลักฐานว่าอาวุธที่กองทัพอิสราเอลใช้โจมตีตอนใต้ของเลบานอนเป็นกระสุนซึ่งมีหมายเลขที่ระบุว่าอาวุธดังกล่าวผลิตในสหรัฐในช่วงปี 1989 ถึงปี 1992 สอดคล้องกับข้อมูลจากฝั่งเลบานอนที่ระบุว่าเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาอิสราเอลได้ใช้อาวุธดังกล่าวก่อเหตุโจมตีซ้ำๆด้านโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับข้อกล่าวหาการใช้ฟอสฟอรัสขาวซึ่งผลิตในสหรัฐและได้สอบถามเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วพร้อมทั้งระบุว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สหรัฐส่งมอบวัตถุอย่างฟอสฟอรัสขาวให้กองทัพอื่นๆสหรัฐคาดหวังอย่างเต็มที่ว่าอาวุธเหล่านั้นจะถูกนำไปใช้อย่างชอบธรรมและสอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการขัดกันด้วยอาวุธ สำหรับฟอสฟอรัสขาวถือเป็นอาวุธเคมีต้องห้ามตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับแต่สามารถนำมาใช้ได้ในกรณีที่ใช้ฟอสฟอรัสขาวเพื่อการอำพรางตัวหรือให้แสงสว่างในสมรภูมิรบ แต่อีกด้านประธานาธิบดีโจไบเดนก็ย้ำว่าจะเดินหน้าสนับสนุนด้านการทหารให้อิสราเอล
President, one of the calendar's shortest days.
จนกว่าจะสามารถกำจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซาก
But for the Jewish people,
แม้ว่าเขาและนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูจะมีความเห็นไม่ลงรอยกันในหลายประเด็นก็ตาม
the dark
As I said after the attack, we continue to provide military assistance to Israel until they get rid of Hamas. But we have to be careful. They have to be careful. The whole world's public opinion can shift overnight. We can't let that happen.
ในวันที่ไฟสงครามในกาซายังไม่สงบพื้นที่ตึงเครียดอีกจุดหนึ่งก็คือเวสต์แบงค์นะครับหลังจากเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทหารอิสราเอลได้บุกตรวจค้นพื้นที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 คน กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพนาทีทหารอิสราเอลยิงชาวปาเลสไตน์จนล้มลงบนพื้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้กับค่ายผู้ลี้ภัยฟาราใกล้เมืองทูบัสทางตอนเหนือของเวสต์แบงก์ กองทัพอิสราเอลกำลังดำเนินการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดนะครับโดยสถานการณ์ในเวสต์แบงก์มีแนวโน้มตึงเครียดมากขึ้นนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา